สวัสดีค่ะ วันนี้ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้สำหรับคนที่กำลังกู้ยืม ไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมธนาคาร กู้ยืมเพื่อน กู้ยืมมาทำธุรกิจการค้าหรือว่าซื้อบ้านซื้อรถ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมอะไรก็ตาม จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคสำหรับคนนะคะที่กำลังกู้ยืมอยู่เนาะอาจารย์บอกได้เลยว่านะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะถ้าคุณอยากกู้ยืมผ่านเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่ามีคนมาค้ำประกันคุณเนาะ บางคนแบบว่า ซื้อบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อรถนะคะบางคนแบบว่าอาจจะแบบรายได้อาจจะไม่ได้มากเพียงพอนะคะให้หาคนมาค้ำประกันหรือคนมากู้ร่วมนะคะจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ กู้ผ่าน ที่สำคัญนะคะถ้าคุณอยากกู้ผ่านนะอาจารย์แนะนำนะให้คุณทำทานเสริมบารมีด้วยนะคะจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ ใช่ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายด้วยค่ะ